วันนี้คอนเสิร์ตเนาะ Shooting Star
อุ้ยแฟนๆรอคอยมานานได้เจอกันแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับ <laughs> ตอนนี้ตื่นเต้นมาก จริงๆ ไม่ได้มีแค่แฟนๆที่รอเจอพวกเราพวกเราก็รอเจอแฟนๆเหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกของ สองคนนี้ด้วยที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆ พวกเราก็ตั้งใจซ้อมแล้วก็อยาก
นี่มือสั่นนะเนี่ย
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ตื่นเต้น
เฮ้ยอย่าเพิ่งแซว
เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจซ้อมมากครับพวกเราอยากทำให้แบบเซอร์ไพรส์แฟนๆเพราะเราแบบมีอะไรมาค่อนข้างเซอร์ไพรส์เยอะ
ครับครับ
ดิวล่ะคะ
ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเอาจริงรู้สึกดีเนาะตอนที่เราซ้อมด้วยกัน เพราะว่าเหมือนแบบหลังจากซีรีส์เราจบเนี้ยก็เหมือนกลับมา connect กันมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีหลาย ๆ อย่างที่ อยู่รวมกันแล้วมันลงตัว ก็อยากจะโชว์มาในคอนเสิร์ตนี้เนาะครับก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับพวกเราเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับ
ตอนขึ้นเวทีตอนที่แบบยังไม่เห็นแฟนๆแต่ขึ้นเวทีใหญ่ครั้งแรกความรู้สึกเป็นยังไงตอนช่วงซ้อม
เอาความรู้สึกของผมเพราะผมกับพี่อันนี้ครั้งแรกด้วย ตื่นเต้นเหมือนกันนะมันจะไม่เหมือนในห้องซ้อมไงถูกไหมเพราะว่าเหมือนห้องซ้อมอ่ะคือโอเคเรามีกระจก มีกระจกมีแบบมีห้องมีคนช่วยอะไรเงี้ยแต่พอว่าขึ้นบนเวทีอ่ะสเกลมันใหญ่กว่าเดิม เราทุกอย่างต้องมากกว่าเดิมพลังแล้วแบบพอคลิปที่ออกมาที่แบบว่าเหมือนแบบ เราซ้อมแล้วก็เราก็นำมาแบบทำการบ้านอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเพิ่มมากกว่านี้ต้องเพิ่มมากกว่านี้ ก็มีอะไรให้เรียนรู้มากมายเลยครับแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะแบบว่าทำให้เต็มที่ที่สุด
ครับ
ก็ยังไงวันนี้เต็มที่แน่นอน
สองหนุ่มล่ะคะเจนเวทีมากแล้ว
ผมไม่เจนครับไม่เจนเลยครับไม่เจนเลยครับตื่นเต้นพอๆกันเลยครับ
จริงๆเราสองคนก็ห่างหายจากเวทีไปนานเหมือนกันนะครับตอนนี้ครั้งนี้กลับมาก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็อยากเจอแฟนแล้วครับ
ครับ
คิดถึงไหมคะ moment แบบนี้แบบ
คิดถึง
คิดถึง ตอนแรกเราออกไปหน้าเวทีเรายังแบบคุยกันอยู่เลยว่าแบบโอ้คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะหรือว่าแค่ตอนซ้อม run ใหญ่เนี่ยเราก็ระหว่างซ้อมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโหมันมากยังแบบอยากให้แฟนๆอยากเจอแฟนๆแล้วนะครับ
แหมพูดคำว่ามันอย่างเงี้ยจะต้องมี step แน่
โอ้ไม่น่าพูดไปเลย
ยังไง spoil นี่มันมีความ dance มีความพิเศษยังไงบ้างครับ
ผมว่าคอนเสิร์ตนี้มีทุกรสชาติเลยครับ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าแฟนๆน่าจะได้รับความกลมกล่อม
กลมกล่อม
กลมกล่อมมันมีทุกรสชาติ
กล่อมเลยเนาะ
ครับ
แฟนๆจะเห็นมุมไหนที่แบบว่าไม่เคยเห็นจากสี่หนุ่มไหม
โอ้ยผมเชื่อว่า
ต้องติดตามดูครับ
spoil นิดนึงได้ไหมล่ะ
พี่
spoil หน่อย
เป็นน้ำจิ้ม
ผม เอางี้ดีกว่า ตอนที่ผมเห็นโชว์ของพระสองคนนี้ครั้งแรกผมแบบลุกขึ้น
เพราะว่าโชว์เขาดี
อันนี้ก็คือ spoil แล้วนะ
ใช่ครับ
แค่นี้คือ spoil แล้ว
โอ้ส่งมาอย่างนี้
ไม่แต่จริงๆครับแบบ ทึ่งทึ่งทึ่งในโชว์ของทุกคนเลยตรงนี้นะคิดว่าแฟนๆน่าจะทึ่งเหมือนกัน
มีเรื่องของ production แสงสีเสียงก็คือจัดเต็มมีฝนต้องตกอะไรแน่นอน มีอะไรบ้างครับ
จัดเต็มแน่นอนครับจัดเต็มแน่นอนต้องบอกว่าทุ่มทุนมากโชว์นี้ครับ
ครับ
จะมีโอกาสเห็นแบบโหนสลิง
อุ้ย
ติดตามกันดู
ครับ
ติดตามติดตาม
นอกจากขนสลิงแฟนๆอยากเห็นซิกแพคของทั้งสี่อะค่ะ จะได้เห็นไหมในคอนเสิร์ตนี้
ติดตามครับ
ใจมองดี
อย่างแบบว่าสองหนุ่มเขาแบบ บอกว่าเขาเห็นของเราสองคนแล้ว เราได้เห็นของสองหนุ่มเขาบ้างไหมคะอันนี้เห็นของพี่ไบร์ทของพี่บ้างไหมคะ
ผมก็ไม่ต่างกันครับลูกตบมือเหมือนกันครับ
เพราะว่าดีอวยกันเอง
ใช่
ๆคุยกันเองไงมันจะต้องมั่นใจ
ครับ
โอเค นอกจากเราสี่คนแล้วแขกรับเชิญก็คือหนาแน่นเหมือนกันคอนเสิร์ตนี้
มีครับจริงๆแขกรับเชิญวันนี้มีฟุกกวีนครับผมมีน้องพรีมน้องตูแล้วก็มี ฟ้าด้วยฟ้ายงครับผม ครับสี่ท่าน
แต่ว่าจริงๆแล้วคือพอในคอนเสิร์ตเนี้ยเหมือนจะพาแฟนๆกลับไปคิดถึงซีรีส์เหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็จะมี ไม่อยากบอกเลย แต่ว่าได้คิดถึงทั้งซีรีส์แน่นอนแล้วก็ได้ดูความเป็นไบร์ทวินดิวนานิด้วยแน่นอนครับสำหรับโชว์นี้ครับ
ครับ
อย่างเมื่อเช้าได้มาถึงเนาะเห็นแฟนๆรออยู่ข้างหน้าเป็นไงบ้างคะมีการทำบูธต่างๆด้วย
เป็นไงบ้างครับ
ได้ออกไปดูหรือยัง
ยังไม่ได้มีโอกาสออกไปดูแต่ว่าเราก็แอบดูในโซเชียลอยู่ครับ ก็โหตกใจเหมือนกันแล้วก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนเราครับ
เช่นกันครับ
อย่างเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาก็ทำงานกันหนักเนาะเวลาซ้อมมันก็หนักเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
นิดนึงครับ แต่พวกเราก็
เต็มที่
เต็มที่มากๆครับคือ
ยังทำงานหนัก
ซ้อมหนักจริง
ยังทำงานหนักเนี่ยแบ่งเวลาให้ครบสี่คนยังไงอะเอาเวลา
จริงๆมันก็จะมี part ที่พวกเราแบบซ้อมเดี่ยวของแต่ละคนก็จะหาเวลามาซ้อมกัน แล้วก็อย่างในช่วง week 2 week ก่อนที่เราจะมาเล่นตรงนี้เราก็เคลียร์คิวเพื่อที่จะมาซ้อมรวมกันแล้วครับ
ครับ
ฝากแฟนๆนิดนึงว่าแบบเนี่ยจะได้
อย่างตรงนี้มีคอนเสิร์ตที่ไทยละต่างประเทศนะคะมีความเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
แฟนๆเขารอเจอเราอยู่จะมีโอกาสได้เจอพวกเราไหมคะ
ตอนนี้ที่ announce ไปแล้วก็มีแน่นอนครับผม GMMTV Fan Fest ครับ 27-28 สิงหาคมเจอกันที่ญี่ปุ่นครับ
ครับ
แฟนๆต่างประเทศอื่นก็คือรอติดตาม
รอติดตามได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปหาแน่นอนครับ
ที่ไปพร้อมๆไปพร้อมกันหมดเลย
ตรงนี้ครับแล้วก็มีเพื่อนๆด้วยอีก 7 คนเป็น 11 คนครับ
11คน
ใช่
เรียกว่าแน่นมาก
ครับผม
โอเคครับ
ในคอนเสิร์ตนี้บ้าง
ยังไงก็ความจริงก็อย่างที่บอกเราไม่อยาก spoil เยอะเพราะว่าสิ่งที่พิเศษรอคุณอยู่แน่นอน รับรองว่าสนุกแน่นอนครับอยากให้ทุกคน
ครับ
มาดูแล้วก็มาร่วมสนุกกับเราทั้งในคอนเสิร์ตแล้วก็ทั้งใน live stream ด้วยครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
สัญญาว่ายังไงพวกเราทำเต็มที่และสนุกมากแน่นอนครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวสักครู่นะลูก insert ก่อนแป๊บนึง
insert ก่อน